สวัสดีครับ ท่าน แฟนเพจบ้านหวย Channel นะครับ ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ สิบแปด กรกฎาคม วันเสาร์นะ เออมีคุณ ชูชาติปิ่นแก้วนะ บอกว่าขอเลขล่างแบบงวดที่แล้วอีกครั้งหนึ่ง นะมันหกสิบสี่ตัวนะแล้วคุณปิ่นแก้วบอกว่าเลขศูนย์กับเลขเจ็ดเขาไม่มีก็ไปตัดออกเหลือสามสิบหกตัวเล่นได้ก็ถูกนะก็ดีใจด้วยนะครับ ที่จริงคุณปิ่นแก้วไม่ได้ฟังให้ดีนะฮะ เลขล่างที่ผมให้นี่เป็นเลขคงที่นะครับใช้ได้ที่จริงผมใช้มานานแล้วนะครับใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ พอผิดก็เลิกใช้จะไปหาที่ดีกว่านะครับแต่ทว่านี้มันก็โอเคก็ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะแจกแจงให้ดูนะ เลขล่างที่ว่าคงที่นั้นมีเลขอะไรบ้างนะครับแปดตัวนะครับมาจับคู่กันเองจะได้แปด แปด หก สิบสี่ชุด มีศูนย์มีสองมีสามมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะครับ ขาดเลขอะไรครับขาดเลขหนึ่งกับเลขสี่นะครับ เลขนี้ใช้ได้ตลอดไปนะครับผมจะให้ดูย้อนหลังตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปัจจุบันหนึ่งร้อยสามสิบงวดนะครับ โดยแยกแยะว่าหลักสิบมันถูกกี่งวดผิดกี่งวดนะครับ หลักหน่วยผิดกี่งวดถูกกี่งวดนะฮะผมทำให้ดูดังนี้นะ ผมตัดทอนมาตั้งแต่งวด ที่หนึ่งถึงนะครับร้อยสิบ มันเริ่มร้อยสิบเอ็ดนะหน้าจอคอมพิวเตอร์มันมีแค่นี้นะ ผมขี้เกียจ ถ่ายมาให้ดูหมดนะครับเปลืองนะครับ คุณใช้ตรงนี้ตลอดไปนะครับผมผมบอกให้เลยนะฮะเป็นเลขคงที่นะครับที่จริงผมใช้มานานแล้วนะครับ พอทำหวยมานานก็ใช้ตัวนี้มานะครับ แต่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแบบที่ที่ว่านั้นฮะเพราะว่าอยากจะถูกทุกงวดนะครับพอมันผิดแล้วเราก็ไม่อยากจะใช้ แต่มันก็ไม่สิบไม่ผิดซ้ำบ่อยนะฮะไม่ผิดซ้ำบ่อย ผมจะมาให้ดูหลักสิบนะฮะว่าเลขตัวนี้มาหลักสิบกี่งวดจากหนึ่งร้อยสามสิบงวดนะครับ จากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ อ่าหลักสิบ ผิดไปสิบหกครั้งนะครับคือหมายความหลักสิบมันจะมีเลขสี่กับเลขหนึ่งเนี่ย สิบหกครั้งผิดไปสิบหกครั้งนะดูดูตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถูกหนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งหนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งนะครับ อ่าอันนี้เป็นเลขตอนนี้จะให้ดูหลักหน่วยครับหลักหน่วย ว่ามันผิดกี่ครั้งนะครับ อ่ามาดูด้านหลักหน่วยบ้างนะครับ หลักหน่วยมันมาผิด ทีในปีหลังในย้อนในปีหลังๆนะครับ ก็ตั้งแต่ปีห้าแปดงวดที่หนึ่งมาจนถึงงวดร้อยสามสิบนี่ ผิดไปสิบหกเหมือนกันนะครับผิดไปสิบหกเหมือนกันนะครับ ก็สรุปแล้วว่าหลักสิบผิดสิบหกหลักหน่วยผิดสิบหก ถ้าเฉลี่ยแล้วสิบหน่วยมันน่าจะผิดประมาณสิบหกบวกสิบหกก็คือสามสิบสองครั้งจาก จากร้อยสามสิบเอ็ดงวดนะฮะ นะ แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเรามาดูในภาพรวมครับเพราะมันมีหลักสิบกับหลักหน่วยที่ผิดซ้ำกันอยู่บ้างนะครับ มันก็จะไม่ถึงสามสิบสองครั้งผมจะให้ดูในภาพรวมนะครับ ในภาพรวมก็คือเอาศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามาทำเลยนะฮะมาแทลลี่นะครับ อ่าเรามาดูนะครับ อ่า เอามาจับคู่กันนะฮะ ที เอฟ นี่ก็คือแปลว่ามาสิบหน่วยนะฮะ ตัว F นี่ตัว F นี่ตัว F นี่มาหลักหน่วยนะครับแปลว่าผิดหลักสิบ ตัว T มาหลักสิบผิดหลักหน่วยตัว T ผิดหลักสิบผิดหลักหน่วยนะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มาหลักสิบผิดหลักหน่วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่ผิดหลักหน่วยทั้งสองงวดนะครับ ผิดหลักหน่วยทั้งสองงวด ก็ปรากฏว่ารวมแล้วจาก หนึ่งร้อยสามสิบงวดนี่นะครับจาก ปีห้าแปดเป็นต้นมานะครับเรามาดูในภาพรวมนะครับ อ่าเราดูไอ้ที่มันผิดแล้วก็ที่มันถูกนะฮะดูว่าเราจะใช้ได้ไหม อ่ามาดูในปีห้าแปดนะครับในปีห้าแปด ปีแต่ละปีจะมียี่สิบสี่งวดนะครับ ปีห้าแปดถ้าใช้สูตรนี้นะครับถูกอ่าผิดห้างวดถูกสิบเก้าเป็นไงถูกเยอะนะ ถูกสิบเก้า ถ้าคิดเป็นเลขที่ถูกแล้วก็คือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีคิดเปอร์เซ็นต์คุณก็เอาร้อยเอาเอา สิบเก้าคูณได้ร้อยหารด้วยจำนวนเต็มปีก็คือหารด้วยยี่สิบสี่ได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอปีห้าเก้าปีหนึ่งยี่สิบสี่งวดนะ ปีห้าเก้าผิดอยู่สี่แปลว่าถูกยี่สิบนะครับ ถูกยี่สิบจากยี่สิบสี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถูก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ เยอะนะ ปกติสูตรพวกนี้เขาไม่ให้กันนะผมให้คุณไป <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องทำให้คุณบ่อยๆคุณไปทำเองนะสนุกดี ครับทำเล่นเองซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่ถูกบ่อยๆนะครับ อ่า เอ่อปีหกสิบนะครับผิดหกจากยี่สิบสี่ก็ถูกสิบแปด นะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถูกสามในสี่นะ ปีหกสิบเอ็ดนะครับผิดสี่นะครับ ผิดสี่ถูกยี่สิบเช่นเดียวกับปีห้าเก้านะ คิดเป็นถูก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะนะ พูดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็โอเคแล้วปีหกสองนะครับ ปีหกสองนี่ผิดเยอะหน่อยนะผิดเจ็ดงวดนะครับถูกก็ถูกสิบเจ็ดจากยี่สิบสี่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถึง เจ็ดสิบ จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงนะ จุดนะครับจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกือบ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี หก สิบสามผิดสามงวดจากสิบงวดนะแปลว่าถูกเจ็ดนะครับถูกเจ็ดก็คือถูก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงถึงงวดหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ ถึงงวดหนึ่งร้อยสามสิบ สรุปแล้วห้า หกปีมานี่นะครับจากงวดหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามสิบนี่ผิดไปยี่สิบเก้าเห็นไหม เมื่อกี้เรารวมเรารวมหลักสิบหลักหน่วยมันสามสิบสองแต่เนื่องจากมันซ้ำกันนะผิดหลักหน่วยหลักสิบผิดพร้อมกันมันก็จะลดเหลือยี่สิบเก้าจากร้อยจากหนึ่งร้อยสามสิบงวดก็แปลว่าถูกหนึ่งร้อยหนึ่งงวด อ่าจากจากหนึ่งร้อยสามสิบงวดที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วถูกถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เพราะนั้นเลขนี้ผมเรียนคุณปิ่นแก้วแล้วเลขคนอื่นด้วยนะครับเป็นเลขคงที่ใช้ได้ตลอดนะครับนำไปใช้เลยครับไม่ ผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ยังดีนะฮะดีกว่าไปคว้าที่ผิดผิดมาทุกงวดนะครับ ท่านเอาไปทำนะครับ คราวนี้ ผมบริการท่านเต็มที่นะฮะเพื่อความสะดวกนะครับ เพื่อความสะดวกผมทำผังผังเลขชุดนี้มาให้เลยนะฮะผังสำเร็จ ท่านก๊อปไว้เลยนะฮะมีปรินเตอร์ก็ปริ้นเอาไว้เลยนะครับเป็นผังสำเร็จนะ โดยใช้เลขศูนย์ไม่มีหนึ่งนะผมจะให้ดูนะตัวตัวเลขครบนี่นะเนี่ย ขาดหนึ่งกับสี่นะ มันก็เหลือแปดตัวนะฮะแปด แปด หกสิบสี่ชุดนะครับ เอาศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับมาจับคู่กันเองรวมเบิ้ลนะครับ รวมเบิ้ลจะได้หกสิบสี่ชุดแต่ข้างล่างมักจะไม่ออกเบิ้ลนะฮะปีนี้ออกหนเดียวนะครับออกที่ออก สองหนนี่สองสองเจ็ดเจ็ดนะสองสองเจ็ดเจ็ด ครับ อันนี้อันนี้รวมเบิ้ลนี่สองสองเจ็ดเจ็ด <laughs> มันจะมีอยู่ในหกสิบสี่ชุดถ้า แต่ถ้างวดไหนมีหนึ่งหรือสี่โผล่มานะผิดนะครับ มีหนึ่งหรือสี่โผล่มาผิด อันนี้เป็นเลขคงที่นะครับเป็นผังเลขคงที่ใช้ได้ตลอด อย่างสมมุติงวดที่แล้วคุณปิ่นแก้วของคุณปิ่นแก้วเนี่ยขาดเลขศูนย์กับเลขเจ็ดคุณก็ตัดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์นะครับสอง เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับสาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ฮะก็ตัดไปได้เยอะเนาะ เห็นคุณแก้วบอกเหลือสามสิบหกชุดนะครับก็คือหก หก สามสิบหก สามสิบหกชุดนี้เล่นได้สบายนะครับในเว็บจ่ายถึงเก้าสิบบาท นะครับข้างนอกก็จ่ายเจ็ดสิบแล้วก็ได้ลดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า ถ้าเราคิดแบบข้างในนะฮะ ถ้าได้คุณได้เจ็ดสิบบาทแล้วลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ก็ถือว่าได้ประมาณ แปดเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ เท่ากับในเว็บเหมือนกันนะครับ แถมข้างนอกนี่ยังจ่ายชนงวดได้นะ โอเคนี่ครับ อันนี้เป็นผังเลขผังเลขถาวรเลยนะครับ คุณใช้คงที่นะ ผมเรียกคงที่นะ คุณใช้ได้ตลอดเลยนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องทำให้คุณบ่อยๆ เอ่องวดที่แล้วผมเอา สามห้าเจ็ดเก้า มาเคลียร์นะครับ งวดนี้ก็ได้ตัวเก่านะครับ สามห้าเจ็ดเก้า นะครับ คุณก็ ไปเลือกที่มีเลขสามเลขห้า เลขเจ็ดเลขเก้าในนี้นะครับ ถ้ามัน สามห้าเจ็ดเก้า มาตัวถูกแน่นอนนะครับ ก็มันจะลดลงไปอีกจาก หกสิบสี่ ชุดนะครับงวดที่แล้วเหลือกี่ชุด หลายคนก็ถูกกันนะครับ ผมก็ดีใจชื่นใจนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ อันนี้เก็บไว้เลยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel นะครับ ถูกหวยก็สมัครสมาชิกกันบ้างนะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ นะครับ มีโต๊ดบน สาม ตัวบน สาม ตัว สุดซอยงวดที่แล้วนะครับ ถ้าผมไม่เอาเลขคี่ไปตัดไปเคลียร์ หนึ่งร้อยสิบ หน่วย สาม ตัวสุดซอยถูกแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ คลิปที่สองจากบ้านหวย Channel ครับ เลข สองตัวล่าง สูตรเลขคงที่ ขาดเลขหนึ่งกับเลขสี่แปลว่างวดไหนเลขหนึ่งกับเลขสี่โผล่มาโดนกิน <laughs> ให้ยอมมันบ้างนะครับ ใช้ตัวนี้แหละใช้มันตัวเดียวเลย มันผิดก็ให้มันผิดไปงวดหน้ามันไม่ผิดซ้ำหรอกครับ ก็มีผิดซ้ำบ้างนะอย่างเช่น งวดไหนอะสองสี่กับหกสี่นี่ไงนี่ผิดซ้ำพอผิดซ้ำนะงวดที่แล้วเราใช้เลยนะครับ ไม่ซ้ำงวดนี้ก็ ตัวเดิมนะฮะ ที่คุณเป็นแก้วไม่ได้ฟังนะครับ ขอเลขล่างก็คือตัวเดิมนะครับคงที่นะครับ คุณขาดเลขอะไรคุณก็ไปตัดทิ้งเอานะครับ ก็จะเหลือน้อยเล่นได้สบายนะครับ ถล่มเจ้าหรือถล่มรัฐบาลก็เอาตามสบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อว่าเวลาคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้เห็นก่อนใครนะครับ ขอทุกคนโชคดีด้วยความปรารถนาดีครับผม สวัสดีครับ